อย่าเฮ็ดอันวิ่งลูกอย่าเฮ็ดอันนี้ค่ะไปลูกไป ทางสะพอนก็ได้ตีไข่ลงไปแล้วเนาะพี่เนาะเอาไข่แค่สองฟอง น้องกินข้าวหลายน้องก็ไปโรงเรียนเนาะลูกเนาะบ่คนเปิดเรียนนี่เนาะ ไปเอาเขาเอ้ยมาไอ้ปามเด้อไอ้โตนี่ยังครูสิบ่เอาในครูอ๋อตาย โอ้ตาย หมอย่องเอ้ย กราบสวัสดีและสวัสดีเด้อหมู่เพื่อน FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเราว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวหรือทางฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวพรบ้านเฮาเช่นเก่าเช่นเคยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบกับพ่อกับสาวพรมื้อนี้ก็สิบ่มีหยังใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวพรก็สิได้เข้าครัวเนาะเฮ็ด ข้าวผัดให้ลูกชายกินเนาะ ก็สิลองเฮ็ดเบิ่งพ่อแม่พี่น้องว่าสิเป็นอะไรเนาะก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะก็สิเข้าครัวเฮ็ดข้าวผัดให้ลูกชายกินก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมารับชมเบิ่งนำกันเด้อว่า ผลออกมามันสิเป็นจังไรเนาะโอเคพี่น้องไปเบิ่งกันเด้อเนาะมันจะบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะ โอเคพี่น้องเปิดภาพมามื้อนี้ก็ได้เตรียมอุปกรณ์ได้เนาะสิลงมือเฮ็ดข้าวผัดเนาะมื้อนี้ก็นี่ก็คือเครื่องที่สะพรเตรียมไว้เนาะป้าดตะ โอ้ทางน้องกระโตก็มายืนถ่ายอยู่สบายดีป่ะลุงแน่
สบายดี
เด้อ เขี่ยวกระเทียมก่อนเนาะพี่น้อง อย่าเฮ็ดอันวิ่งลูกอย่าเฮ็ด อันนี้ค่ะไปลูกไป อย่าลิ้นน้ำเลยลูก เอาผักบุ้งพี่น้องไงผัดผักบุ้งก่อนเนาะ ทอดผักบุ้งใส่ผัดผักบุ้งใส่ ทางสะพอนก็ได้ตีไข่ลงไปแล้วเนาะพี่น้องเอาไข่แค่สองฟอง สะพอนก็เอาข้าวลงไปใส่เนาะบัดนี้เนาะ หลังจากนั้นก็คนๆเนาะ คนจนว่ามันเข้ากันพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย มันได้เข้ากันแล้วก็เอาใส่กรอกใส่พี่น้องเลยเนาะนี่ใส่กรอก แล้วเนี่ยเราก็คนต่อ โอเคพี่น้อง แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ข้าวผัดเฮาหน้าตามเป็นจังไดพี่น้องน่ากินอยู่บ่เนาะ สีสันมันก็งามงามพี่น้องเลย เอาใส่กรอกเอาอย่างน้ำลงไปใส่เนาะมีผักมีอย่างมีหลายทางหลายแนวอยู่พี่น้องเลย แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็นำไปสู่ น้องแฝดกินได้เลยเพราะว่าเพิ่นกระถาอยู่เนาะตอนนี้เนาะ โอเคพี่น้องแล้วแล้วยอมให้ลูกชายกินเลยเนาะไอ้เนาะ โอ้ผู้ทางลูกชายเพิ่นผู้ น้องโตน้องตาเอ้ย น้องโตน้องตามานั่งกินข้าวอยู่ไหมลูกไหม พี่น้องเอ้ยผู้ ข้าเจ้าเพิ่นมาลิ้นน้ำเพื่อนเนาะ คู่คนกับสิเซลในเด้อในหนึ่งพี่น้องเลย
ประกอบเอกสารปุ๊บนี่เนาะคือเจ้าไปนำเอาผู้ติดกับเจ้า
มา เอาวะนาง เอาบ่ อ่ะ นี่ก็สิแบ่งให้หลานเนาะให้หลานกินน้ำ มานั่งอ่ะ ลูกของว่าวบอยเพื่อน มาแม่นั่งมาแม่ กินบ่มาแม่นี่ นี่ ลูกสาวของว่าวบอยเพื่อนนี่กันเนาะแบ่งปันกันกินพี่น้องเอ้ยอ่ะน้องตาน้องโตกินลูกกินนะ ตาผู้ โยโยโยสบายดีป้าลุงนี่น้องตา
สบายดีไหม
สบายดีงามๆก่อนเอางามๆก่อนลูกเอางามๆโดยอ่ะกินมาเนี่ย
สบายดีป้าจึง
นั่งลงได้
ว้าจังหน่อยไอ้หอมไม้หอมพ่อไอ้หอมอยากกินได้นี่เอาไว้มากินนั่งลงนั่งลง
นั่งเลยคุณ
อ่ะกินลูกกิน แม่จะไปเอามาให้นั่งนั่งลงนี่แม่ไปเอาให้เลยก็เอาไว้ไว้ค่ะ อ่ะกินกินกิน อ่ะตะกินตะกินตะกิน อ๋ออยากมันกินนี่สองคนนี่นะโอ้ เดือมๆไปเด้อพี่น้องเลย ตากินจับเจือลูกมันเฮียนะ ตักคำบักไงบักไงไอ้เนาะ อ๋อหลังตาคำใหญ่แท้อันนี้แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ แซ่บ อันนี้โป้คำมาแซ่บนะ
รู้ตัว
โป้แล้วก็แถมก้อยพร้อมเด้อ
ฮ้อน ฮ้อนจ้ะ ใช่ ฮ้อน เขาก็กินได้นะ
มากิน มากิน
แต่ว่ากินเยอะฮ้อน ฮอดเดือน 2 นี่จักปีวะ
ตัวเด็ก
ไผตัวเล็กแล้วบ่ต้องมาใกล้เลย ไผบ่กินข้าว ฮะ
สี่บ่ ฮอดเดือน 2 สี่บ่
สี่
4 ปีแล้วได้
หมูน้องต้ากิน
4 ปีแล้วได้
น้องหมวย น้องหมวยกินเต็มปากเต็มคอหนึ่งแล้วกินนี่พุ
ได้วันเกิดนี่ปีนี้ ตา
ตาพุ
วันเกิดปีนี้เอา
ซึมเศร้านำผู้ใดเด้ กินข้าวกะอยู่อยู่หนึ่งอันนี้ อ๋อ น้องต้ากินผู้เดียว ไอ้หอมมาบ่แดง ไอ้หอมกะสู้ไอ้หอมกินพร้อมเนาะลูกเนาะ
เอากระดูก
แนะนำนี่ นี่น้ำ
น้ำเย็น อันนั้นน้ำเย็น
น้องต้าบ่กินน้ำเย็นบ่ อ่ะ ให้ไปตักเอาลูกนะ ไปตักเอาน้ำเย็นเนี่ย เอาอุ่นเนี่ย
แม่เฮ็ดอร่อยเด้อ ให้แม่เฮ็ดอีก
ตักคำใหญ่ๆ เนี่ยลูกเอ้ย เนาะต้าเนาะ
อยากกัน อยากคำเล็ก
อยากคำเล็ก คำเล็กมันก็นานอิ่ม
นานอิ่มกะ
มึงให้น้องต้าเห็นนะ คำบางไงบางไง
ไม่อิ่มกะ
น้องกินข้าวหลาย น้องก็ไปโรงเรียนเนาะลูกเนาะ บ่คนเปิดเรียนนี่เนาะ ไปเอาเขาเอ้ยมาไอ้ปามเด้อ ไอ้โต้นี่ยาครูสิบ่เอา นายครู อ้าว ตาย โอ้ ตาย หมอย่องเอ้ย
กิน กิน
ไม่กินกันนี่
ตักกินมันนี่ กินบ่ได้กับมวยมาเอาอีก
กินเทื่อละคำนะว่าไผสิกินหลาย ย่านอื่นบ่ทัน ทันอยู่บ่
ไงน้องต้าน่ะ น้องต้ามันกิน น้องต้ากินได้หลายคำเลย น้องต้าเนาะ หำเนาะ เอาชวนป้าลุงไงลูก ชวนป้าลุงกินข้าวผัดนำนี่ นี่มาแล้วป้าลุงเอ้ย กินข้าวผัดได้อยู่หรอก อ่ะ ชวน ชวน ชวน
อ้าว 4 ปีแล้ววันเกิดเรายังได้เอากระดูก เอามาเช็ดลูก
อันหัวน่ะชวนป้าลุงนี่ไม่เว้าเลยไหม มาเด้อป้าลุง มากินข้าวผัดนำน้องต้าน้องโต้เด้อค่ะ ข้าวคาปากว่าบ่ได้ งือหัวอย่างเดียวพี่น้อง
เอากระดูกหมูมาอบ
โอ้ย มาหลิ้นนำเนาะ นั่งเต็มเตียงนั่นพอ อ่ะ กินลูกวันเนี้ย กิน เออ กินคำเล็กๆ ก็ได้ดอกลูก คะแนนกินเรื่อยๆ เอา เนาะต้าเนาะ เบิดบ่เอ่ยมาน่ะ มึงเอ่ยมาแม่เอาให้เครื่องถ้วยก็จนเบิดเด้ ซุมเจ้าโดดกินดิ้นอยู่เฮ้ยเนาะ น้องต้า น้องต้ากินหลาย น้องต้ามันมีแต่คำใหญ่ๆ เรากิน ไอ้โต้นี่บ่กินฮอดข้าว
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอก อยู่ร้องหาโต้สิใหญ่บ่ทันหมู่หั้นแหละ โอ้ น้องต้าน่ะ ป๊อ
ด เอา
กินจับเจือลูก ตักจับเจือ เพิ่นเฮ็ดไว้ซั่น
ไปหน้าก็ฮอดไว้
แม่นแท้แหละ น้องต้าเกิดพร้อมกันกับไอ้โต้ น้องต้าใหญ่เป็นว่าวก่อนเนาะน้อง เอาเมียก่อนอีกนะหำเนาะว้ายเจ้า ตักกินลูกเลย
พ่อคือแต่ชินเจ้าคักแม่บาด
แม่
คักบาด
แม่
อีน้อง
บ่เฮ็ดโทรศัพท์น่ะลูกเอ้ย
คักแม่
กินน้ำ
กินน้ำกันนี่ได้เอายุกกินรถนี่เอา
จ้า
ยุกกินมันจึงได้กินหลาย กินคำสองคำเดี๋ยวไปเอาน้ำกินคำสองคำเดี๋ยวไปเอาน้ำ
โบราณนะ
กินลูกกิน
ลูกอีกนี่แล้ว
แซ่บบ่
ถ้าไม่อยากกิน
แล้วตั้งเอาคำผู้ดีงามดูให้เอาคำใหญ่
ทำแบบ
ไอ้โตดินแต่โทรศัพท์ให้บ่กินข้าวเด้อไอ้โตเด้อ
แม่ทำแบบนี้
แม่นกินให้มันดูกินกิน
แม่เลิกก็เลิก
โอเคพี่น้องก็กินแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะน้องแฝดเท่ากันเนาะ คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย สะพอนก็ถ่ายทำลงไปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ถ้าสะพอนว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย FC หลายๆเด้อคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพบพ้อกันในคลิปหน้า ตาลาปะลุงนะครับ ลาปะลุงกันบ๊ายบายเห็นลูก
บ๊ายบาย
จุบจุบลาปะลุงครับ พบกันคลิปหน้าเด้อค่ะ <laughs> บ่สนพี่น้องเลย